ดีครับ เช้าวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์จะสิ้นเดือนแล้ว ข่าวใหญ่มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาแชร์ชุดครัวกันต่อนะครับ อ่า ปูติน เจรจาตัวแทน เปิดเงื่อนไขปูตินพร้อมส่งตัวแทนเจรจากับยูเครน เปิดเงื่อนไข อันนี้น่าสนใจนะครับ เขาบอกว่าเมื่อกี้เห็นข่าวแวบๆว่าอีก เก้าสิบหก ชั่วโมง สหรัฐคาดว่า รัสเซียจะยึดกรุงเคียฟนะครับกึ๋นของปูติน น่าจะสูงกว่า <laughs> ไบเดนนะครับ แป๊บเดียวเองเพราะปูตินนี่เขาก็ ซุ่มมานานแล้วเพื่อว่าเพื่อแผนนี้นะครับ ข่าวใหญ่นอกนั้นก็ไม่มีอะไรพรุ่งเมื่อวันเมื่อวานหุ้นขึ้นมหาศาล ยี่สิบ จุด แล้วก็ลงมา สิบแปด สิบเก้า จุดก็ นะครับ นอกนั้นก็ข่าวก็ไม่มีอะไรนะครับ โควิดทั่วไทยก็ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ก็ระวังตัวกันครับ มาดูโมเดลกัน โอเค Kitchen สิบสี่ นะครับ ผมเปิด สาม ดี Max ไว้แล้ว เราก็มาดูกันทุกๆวัน ดาวน์โหลดฟรีที่ลิงก์ description ด้านล่างนะครับ นะครับ ก็เหมือนเคยเปิดไฟล์ขึ้นมา วันนี้เราจะโคโรนาอีกสักวันแล้วกันเนาะ เพื่อความเพื่อความ อ่าโอเค เอ่อ เราก็ปิด grid line นะครับ ผมเตรียมฉากเตรียมอะไรไว้แล้วนะครับ แต่โมเดลก็โหลดได้ ไฟล์เดิมเป็น V-Ray แต่เรา V-Ray มาหลายวันแล้ว เราไม่ V-Ray แล้วนะครับ โอเค เป็นชุดเตียง เอ่อ เป็นชุดครัวคลาสสิก เป็นไม้ หินสีน้ำตาลสวยทีเดียวนะครับ โอเค เรามาดู polygon กันหน่อย มี prop อยู่ในถ้วยด้วยนะครับ กด เจ็ด บนคีย์บอร์ดเลยนะครับ หนึ่ง สี่ สี่หมื่นเจ็ดพันสามสิบเจ็ด polygon สี่หมื่นเจ็ดพันหกสิบแปด poly นะครับ อันนี้ทำโมเดลได้ดีมาก เพราะว่า เอ่อ polygon ไม่หนักเลย ใช้ใช้ polygon ได้อย่าง แล้วโมเดลจะต้อง render เร็วมาก อันนี้ก็เป็นเทคนิคนะครับ นิดนึงผมขออนุญาตแก้ backdrop ตรงนี้ให้มีหลังคามันนิดนึงเวลาตั้งวิวจะได้ง่ายนะครับ ง่ายที่นี่หมายความว่ามีแสงเงาเข้ามาสวยและ render ได้เร็วนะครับ ก็ผมก็จะ chamfer ขอบตรงนี้ให้มน นะครับ นี่คือเทคนิคที่เราจะทำให้ขอบมนเป็น backdrop เวลาเราจะโชว์เฟอร์นิเจอร์อะไรต่างๆนะครับ เอาละวันนี้ก็รวดเร็วนะครับ ทีนี้ผมก็จะโหลด preset ของ Corona นะครับ สามารถ donate ได้นะครับ เพื่อ นำตัวนี้ไปใช้งานทั้ง Material ด้วยนะครับ Material ก็มีเยอะมากเลย ทั้ง V-Ray และ Corona นะครับ นะครับ ก็อย่างละหลายร้อยอะครับ อันนี้ก็คือของ V-Ray นะครับ อันนี้ก็คือของ Corona เยอะแยะมากมาย แล้วก็เป็นมี render เทคนิคตัดเส้นดำ ตัดเส้นขาว วางวางโมเดลบน background ได้อะไรได้ก็มีอยู่ สอง ตัวนี้นะครับ เอาละ วันนี้เราใช้ Corona นะครับ ก็คือตัวนี้แล้วเราเราก็ดูที่ library ของ Corona กัน โอเค Material Editor เปิดไว้ แล้วก็โหลด preset มาแล้วนะครับ ใน preset ตัวนี้ rendering environment เนี่ยผมปิดไว้อยู่ อันนี้คือเป็นค่าที่ตั้งเปิดมาก็ติ๊กถูกถ้าอยากได้ background นะครับ อันนี้ก็ แล้วมันจะได้พระอาทิตย์ด้วยนะครับ แล้วก็ซีนนี้เราเปลี่ยน Corona แล้ว Material ก็ต้อง convert ด้วยที่ Corona Toolbar ดูที่เมาส์ข้างบนนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ convert ก่อนให้ทุกอย่างเป็น Corona แล้วก็ Material หายนะครับ วิธีการเปิดก็คือไปที่ตรงนี้ ตรงไหนวะ <laughs> ลืม ตรงนี้แหละครับแถวๆนี้แหละ มันจะเป็น อะไรนะ Show Map in Viewport นะครับ ก็เปิดอยู่ทุกวันก็ลืมทุกวันเหมือนกัน Display C เออ ตรงไหนวะ ตายละวันนี้ เบอร์อ่า Material นะครับ แล้วก็ให้ Shade Material with Map นะครับ ก็จะกลับมา โอเค ก็ ขออภัยนะครับ อันนี้เราตั้งเฟรมก็ไปเปิดดูกันเลย ตั้งวิว เลือกมุมกล้องสวยๆนะครับ ใครก็ทำได้นะครับ ก็ลองศึกษาตามผมไปดูก็ลองหันกล้อง หลังจากนั้นเราก็ตั้งก้างกล้องไว้เพื่อเก็บแสง เพราะไม่งั้นเดี๋ยวออกไปมันเป็นคนละวิวกันครับ อันนี้ก็ make it organize นะครับ เอาให้มันดูปี format โอเค เมื่อได้มุมกล้องทุกอย่างพร้อม นะครับ เราก็กด จริงๆแล้วจะมี toolbar ตรงนี้เลยนะครับ เผื่อบางคนหา toolbar ไม่เจอผมก็จะกด เอฟ สิบ หรือกด render setup ก็ดีก็ได้ เอฟ สิบ ก็ได้นะครับ ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็ โหลด preset ที่โหลดไปแล้ว โหลดอีกครั้งก็ได้นะครับ ไม่เป็นไร โหลดซ้ำได้ แต่โหลดซ้ำแล้วเนี่ย เราก็ควรจะไปที่ rendering environment นะครับ แล้วก็เปิด เพราะโหลดใหม่มันจะเป็นค่า ผมไม่ได้ตั้งค่าเป็นค่า default ไว้ หลังจากนั้นก็ start Interactive เลย ดูกันเป็นยังไง งดงามตามแบบโคโรนาแสงสวยนะครับ วันนี้ก็เป็นแสง เออแต่ว่ามันซีนที่ผมเซตมันเป็นแสงธรรมชาติ นะครับ แล้วก็ material ตัวนี้มันเป็นสะท้อนก็สวยดีนะครับ ก็เก็บไว้ แต่ส่วนตัวผมชอบแบบด้านๆ เพราะฉะนั้น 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 ผมก็จะเปลี่ยนเนี่ยมันไม่ได้ ผมจะเอา material ธรรมดาเข้าไป อันนี้มันเป็นถ้าเกิดว่ามีกรอบมุมสามเหลี่ยมนี้แปลว่า material ใช้อยู่นะครับ เราก็ลากเอานิ้วเข้าใส่แทน มันจะได้ด้านนะผมไม่ชอบเงาๆ มันแข่งกับตัว ตัวโมเดลนะครับ แล้วก็ material เองนะครับ คือตัวนี้ก็เงาไปอะไม้นะครับ คือมันเป็น โมเดลแต่เก่าก่อนนู้นที่เซตค่า reflection ไว้ค่าสะท้อนนะครับไปสูงเกินไปวิธีการเบลอออกก็ มัน reflection เป็นเบอร์หนึ่งอันนี้เราก็ถ้าเกิดเราต้องการเงามากๆก็ เป็นเบอร์หนึ่งได้คือมันจะชัดแต่เราจะเบลอมันออกที่ตรงนี้นะครับ มันจะได้เป็นไม้ จริงๆมันสะท้อนจุดมันสะท้อนมากถ้าจนสีวัสดุหายเราก็ลดค่าสะท้อนตรงนี้ลงไปอีก อ่าประมาณนี้นะครับ ก็ดาวน์โหลดไปใช้กันได้ฟรีเหมือนเช่นเคยนะครับ ที่ลิงก์ description ด้านล่างนะครับ แล้วก็ กดไลค์ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ ขอรบกวนแอดมินหลายๆเพจนะครับ ขอแชร์เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ เพราะว่า บางเพจก็ ผมอาจจะต้องขออภัยครับ ถ้าโพสแล้วแชร์ไปแล้วก็ไปรบกวนเพจ แต่ว่าเห็นว่ามันเป็นประโยชน์เอาไปแชร์กันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆในกลุ่ม จะได้นำไปใช้งานกันนะครับยังไงก็วันนี้ก็สั้นๆ ขอบคุณมากครับ วันนี้ก็เป็นโมเดล ครัว สิบสี่ นะครับ น่าจะเป็นต่อเนื่องกันถึงสิ้นเดือน ทำแบบครัวนะครับ แล้วเดี๋ยวจะดูว่าเดือนใหม่จะแชร์อะไรกัน ขอบคุณมากครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ